บ้านไผฝนตกแน่พี่น้องจ๋าเช้านี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด บ้านนี้ล่ะฝนลิ่นฝนตกนะคะ ลงสวนบ่ได้เลยนอกจากอยู่แค่บริเวณนี้ เนื่องจากว่าน้ำเจิงนองแล้วก็เอ่อล้นสวนไปแล้ว พามาชมบรรยากาศหน้าสวนสวยๆจ้าข้าว นี่จะเป็นต้นพริกพี่น้องจ๋าพริกสีม่วงนะคะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เน่าเด้พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือเพิ่นเป็นสีม่วง เวลาสุกเพิ่นจะออกสีแดงๆเลือดๆส้มๆจังซี่นะคะ เวลาตอนเพิ่นดิบเพิ่นจะเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ นี่เป็นมุมนั่งจิบกาแฟแล่สวนแต่มื้อนี้บ่ได้จิบพี่น้องจ๋าของพัสดุมาส่งหอมมาลุ่งตุงนั่งลงมาสวนแต่ว่าฝนลิ่นอาจจะอยู่สวนบ่ได้เฟอร์นิเจอร์ก็เปียกพี่น้องจ๋านั่งก็บ่ได้เฟอร์นิเจอร์เปียกทุกโตเลยอยู่สวนของอีหล่านั่งบ่ได้นอกจากยืน ตรงนี้จะเป็นซุ้มบวบนะคะ ซุ้มไม้เลื้อย มาตรงนี้ก็จะเป็นถั่วภูมิฝักยาวแบบไร้ข้างนะคะ ที่ลาปลูกใส่ในถุงปลูกแสนดี นานี่นาฝนถุงปลูกกระถางปลูกจำเป็นขนาดพี่น้องจ๋าสำหรับพื้น